สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ก็มาพบกับเราคนเดิมเพิ่มเติมคือความติ่งนะคะ <laughs> ติ่งมากเลยนะ ตอนนี้คือเอ่อจะไม่ค่อยได้อัดคลิปนะคะ มาอัดนานๆทีเหมือนที่พูดไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวพัสดุกันนะคะ อันนี้มาจากเอ่อ PeeEn นะคะ นี่เลย หรือว่าพิมพ์นั่นเองนะ เห็นไหมนี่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  หรือว่า ไอ จี นะคะ Heart for kris นะคะ ตามนี้นะ ก็อย่าลืมกด follow กันด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะกดกันหมดแล้วนะคะ <laughs> เท่าที่เรารู้นะ โอเค อันนี้เป็นพัสดุเทรดนะคะ คือหลายๆคนอาจจะบอกว่า เออทักไปแล้วเราบอกว่าไม่รับเทรดแล้วไม่ใช่หรอ คือแบบว่าเราอันนี้อยากเทรดเป็นการส่วนตัวนะคะ คือว่าเทรดกับคนในกลุ่มอะไรแบบนี้นะคะ เพราะพิมพ์อยู่กลุ่มเดียวกับเรานะคะ ก็เลยอยากเทรดด้วยนะคะ โอเค ก็ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สี่สิบสอง บาทนะ นี่ โอเค ข้างหลังจะมี เอ่อ คิตตี้ด้วยน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาดูของกันเลย ตาดา อ่า หมดแล้วนะคะ นี่ โอเค อันนี้จะเป็นโน้ตนะคะ เขียนว่า ก็อต เซเว่น โน้ตนะ น่าจะติ่ง ก็อต เจ็ด นะเนี่ยพิมพ์ <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย จะเป็นแบบโน้ตของ ก็อต เซเว่น โดยตรงเลยนะคะ น่ารักมาก ก็สวัสดีครัช Punchy Smilely เย่ ขอโทษที่ส่งช้านะ คืองานยุ่งมากเลย แถม extra ไปให้ รักนะจุ๊บจุ๊บ อยากเจอมากแต่มีว่าง ห้าห้า แล้วเจอกันนะ Heart for kris PeeEn โอเค เราก็อยากเจอพิมพ์มากๆเลยนะ แต่ว่าคงไม่ได้มีโอกาสนะ เพราะบ้านเราอยู่สุพรรณนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ไปกรุงเทพเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูของแถมที่พิมพ์ให้มาจะเป็นนี่นะคะ ไอติมลีลาคูมะนะ slow มาก เป็นสีเหลืองนะคะ นิ่มมากเลย ขอบคุณนะคะ โอเค แล้วก็ของเทรดอย่างแรกจะเป็นตาดา เอ่อ ปลาไทยากินะคะ ของ J-Dream คือแรมาก อันนี้เป็นแท็กนะ มันไม่โฟกัสอะ เห็นไหม อ่า นี่นะคะ เอาปลาบัง <laughs> นี่สีน้ำตาล อุ้ย slow มาก อุ้ย slow มากเลยอะ ดูดิ เนื้อมันแน่นนะคะ แต่มันแบบ slow มากอะ ชอบมากๆเลย กลิ่นหอมด้วย นี่นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ chopper bun นะคะ อันนี้แบบ extra rare มาก นี่นะคะ นี่จะเป็นแท็กนะ ตามนี้ แล้วก็นี่จะมีแพ็กเกจด้านหลังนะคะ โอเค คือชิ้นมันใหญ่กว่าที่เราคิดมากๆเลย นึกว่าจะเล็กกว่านี้อะ slow มาก ดูดิ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย